Well, you done done me and you bet I felt it. I tried to beat you, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my best. This and nothing's gonna stop me but divine intervention. I'm walking into an altar to
จะไปลบยังไง
learn.
มันบ้าไปแล้วนะ
เนี่ยมึงลงนึกจะนั่งก็นั่งเนี่ยมันไม่อยู่ในซีนเลยไง
โชคดี ที่เธอได้มีคนอย่างฉัน เธอทุกที่ไม่เคยจะมีใครที่ไหน จะทุ่มเทให้ได้ยิ่งใหญ่จะทุ่มเทให้ได้ยิ่งใหญ่
โอ้ยหยุดทำแล้วไม่ได้อ่ะ ไอ้เหี้ยแล้วจอมันดับอ่ะ
มึงอ่ะมึงอยู่ท่านี้มากไป
รู้ว่าเป็นยังไงแต่เธอต้องเสียฉันไป
ที่จริงไม่อยาก
เฮ้ยหน้ากูยิ้มทำไมวะ
เร็ว
ในโลกนี้
Well, open up your mind and see like me. Open up your plans and damn, you're free. I look into your heart and you'll find love, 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 love. Listen to the music of the moment, people dance and sing. We're just one big family, and it's our God-forsaken right to be loved, love, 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 love. So I
139เราอะ1 2 3ล้ม
พูดหน่อยพูดหน่อย
มันเลยไม่ได้อะ
แม่แม่
เดินกินมาเลย เดินมาเดินกินกินแล้วก็
โยนเลย
แล้วโยนไม่มึงเดินกินมาแล้วก็โยนแล้วก็เดินต่อเลย
ให้มันธรรมชาติอ่ะ
ไม่ต้อง 1 2 3
Action
แนวนอนที่มันแนวตั้ง
หัวเราะอะไรเว้ Action คืออะไรวะ ฉาก10 take 11เอ้าโอ้ดีจัง อ๋อ ฉาก4 Take me out ฉาก4 Take me out เฮ้ Take 4 Action พิพิธภัณฑ์นะฮะ กงครับ ชูก้าครับชูก้า คือตัวชูก้าไลเซียมนะครับ เฮ้ย
ว่ามันน่า
ชูก้าไรเดอร์
มันต้องเบล
Slate เสมหะเสมหะ Action
ไอ้นี่ที่ถ่าย
เฮ้ยเหี้ยออกไม่ได้แล้วเนี่ย ติดม็อบเนี่ย
เฮ้ยมุกนี้ไม่ได้เลย
จะมาสัมภาษณ์นักแสดงครับอีกคนนะครับของกองถ่ายแล้วครับให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับว่าขอ3คำครับสำหรับการถ่ายในวันนี้ครับ ครับ ครับแค่นั้นแหละครับขอ3คำสำหรับการถ่ายในวันนี้ครับ
มาทำไม
มาทำไมนะฮะ3คำครับ
ไปไกลไหม
โอ้โหครับนี่ครับพระเอกของกองถ่ายเราครับพระเอกที่สุดในโลกครับ
เดี๋ยวผม
มาเล่าให้ฟังนะฮะ
1 2 3 go วันนี้พวกเราก็มาถ่าย MV ที่โรงยิม
พอดีกว่าครับขอ3คำสำหรับการถ่ายเวลาเราไม่ค่อยมีฮะ
กูเหนื่อยมาก
ขอบคุณครับครับผมครับแขกรับเชิญของกองถ่ายเราขอ3คำครับ ขอ3คำครับ
This is our fate. I'm yours. Do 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 you, but do you do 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 do, but do you want to come on? I scooch on over closer, dear, and I will nibble your ear. Soon da ba ba boom ba boom. Whoa, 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 oh, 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 oh. Uh-huh. Mm-hmm. I've been spending way too long checking my tongue in the mirror and bending over backwards just to try to see it clearer. But my breath fogged up the glass, and so I drew a new face and I laughed.